นอกเหนือจากรองพื้นของแบรนด์ pala แล้ว เราสั่งอันนี้มาอายแชโดว์สีโทนแดงที่เราใฝ่ฝัน เพราะเราชอบแบบว่าอยากที่จะแต้มแต้มตรงเปลือกตาแค่นั้นจะให้มันมีความแดงละเลื่อละเลื่อตรงแบบหน้าจมูกหน้าแก้มอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าสีมันเป็นโทนแดงแบบไหนนะ ชิงเบอร์ที่เราใช้จะเป็นเบอร์ 108 นะ มันก็จะออกเป็นแบบว่าโทนแดงที่มันเป็นติดแดงเปลือกมังคุดปะเนาะลอง นี่เอ้ยสวยเลยอะแดงอย่างนี้คือ 10 10 เต็ม 10 ไม่หัก เนี่ยมันโทนแดงแบบเนี้ย นี่ แค่นิดเดียว เพราะเราแบบว่า เวลาเราถ่ายคลิปอะเราก็อยากให้แบบเปลือกตามันละเลื่อละเลื่อนึกออกปะดีมากเฮ้ยสีสวยวะเฮ้ยสีสวยเลย เนี่ยคือเราก็จะเอาไว้เป็น feel แบบประมาณเนี้ยเธอ เวลาเราถ่ายคลิปเนี่ย มันก็จะดูแบบละเลื่อละเลื่อแต่นี่คือปัดเยอะเกิน ประมาณนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ใครที่กำลังมองหาแบบว่าอายแชโดว์แบบน่ารักน่ารักเอาไว้พกพาเนี่ย pala ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสีสวยนะ